สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ teacher การอีกแล้วนะคะ วันนี้ teacher การจะมาสอนนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการทำวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ วิธีการทำวิทยาศาสตร์คืออะไร มีใครรู้ไหมคะ อ่าบางคนอาจตอบได้นะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเป็นขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบของนักวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ที่ใช้ในการสืบเสาะหรือค้นหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ตามที่เราสงสัยนะคะ มีด้วยกัน ห้า ขั้นตอนนะคะ มีขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการตั้งคำถามค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือการคาดคะเนคำตอบนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่สามเป็นการรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่สี่นะคะ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่เรารวบรวมได้นะคะ ส่วนขั้นตอนที่ห้าสุดท้ายเป็นการสรุปผลนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการตั้งคำถามก่อนเลยนะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่งใช่ไหมคะอ่าการตั้งคำถามนะคะ เกิดจากการสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ แล้วเราเกิดความสงสัยในสิ่งนั้น เราจึงต้องการตั้งคำถามเพื่อที่จะหาคำตอบนั้นขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ๊ะ ทำไมฝนถึงตก เอ๊ะ ทำไมอากาศถึงเย็น หรือทำไมพริกถึงเผ็ดนั่นเองค่ะ ขั้นที่สองนะคะ ก็คือการคาดคะเนคำตอบจากคำถามที่เราได้ตั้งไปนะคะ ตัวอย่างเช่น จากคำถามที่ถามว่าทำไมฝนจึงตก การคาดคะเนคำตอบนะคะ อาจจะเป็นอู้พายุกำลังจะเข้าหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นการคาดคะเนคำตอบได้เช่นกันนะคะ มาดูขั้นที่สามกันเลยนะคะ ขั้นที่สามเป็นขั้นอะไรคะ มีใครจำได้ไหมเอ่ย เฉลยนะคะก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะ การรวบรวมข้อมูลนะคะ เป็นการหาคำตอบด้วยวิธีต่างๆนะคะ อาจจะเป็นจากการสังเกต การทดลอง แล้วก็บันทึกข้อมูลไว้นะคะ ยกตัวอย่างจากคำถามเมื่อกี้นะคะว่าทำไมฝนจึงตก ถ้าเรารวบรวมข้อมูลนะคะ ตัวอย่างเช่น สังเกตจากท้องฟ้ามีก้อนเมฆอยู่จำนวนมาก หรืออากาศมีการร้อนอบอ้าวผิดปกติ หรือเราจะหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะเด็กๆ มาถึงขั้นตอนที่สี่นะคะก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะคะเป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมในขั้นตอนที่สามใช่ไหมคะนำมาวิเคราะห์นำมาแปลผลแล้วก็อธิบายความหมายของข้อมูลที่เราได้รวบรวมไปนั่นเองค่ะ และก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการสรุปผลในขั้นตอนที่ห้านั่นเองนะคะสรุปผลยังไงคะเช่นจากคำถามที่ว่าทำไมฝนจึงตกเราอาจจะสรุปข้อมูลว่าเอ๊ะเกิดจากน้ำนะคะโดนความร้อนแล้วก็มีการระเหยกลายเป็นไอใช่ไหมคะอ่าทีนี้ก็เป็นการควบแน่นเกิดเป็นก้อนเมฆใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ารวมกันมากๆเข้ามากๆเข้ามากๆเข้าก้อนเมฆโอ้โหรับน้ำหนักไว้ไม่ไหวมันหนักมันก็เลยเกิดการควบแน่นแล้วก็ตกลงมาเป็นเม็ดฝนนั่นเองนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการสรุปข้อมูลนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าไม่ยากเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยค่ะ จากใบงานที่หนึ่งนะคะเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะเรามาดูก่อนนะคะวัตถุประสงค์นะคะมีอะไรบ้างนะคะก็คือนักเรียนสามารถอธิบายวิธีการทางวิทยาศาสตร์ได้นะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะมาดูข้อที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนบอกวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในห้าขั้นตอนเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างเห็นไหมคะ teacher การมีตารางมาให้นะคะแล้วก็มีข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้นักเรียนใส่ขั้นตอนนะคะทีละขั้นตอนนะคะให้ครบห้าขั้นตอนนะคะส่วนข้อที่สองข้อที่สามนะคะให้เด็กๆดูภาพนะคะที่ teacher การให้ไปนะคะแล้วก็วิเคราะห์ออกมาว่าคือขั้นตอนใดของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าไม่ยากตั้งใจทำให้สวยงามนะคะตัวหนังสือต้องสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher การก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย